สวัสดีครับช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับวันนี้นะครับเรามาติดตั้งระบบ on grid นะครับ ชุดโซลาร์เซลล์ สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ ชุดนี้ครับช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ สองพัน บาทครับ บ้านเฮียเล็กนะครับ เวิอล์คลับแลนด์หางดงครับ วันนี้เป็นหลังคาลอนคู่นะครับ นี่ครับเป็นหลังคาน็อตตัวเดิมครับเป็นตัวปอปลาครับ นะครับถ้าเป็นชุดนี้นะครับเราต้องทำการเจาะ แล้วก็ยึดตัว A-hook นะครับลงไปที่ลอนคู่ครับ ตัวนี้ครับ A-hook ครับ เอาไว้ยึดบนหลังคาลอนคู่นะครับ ชุด mounting ยี่ห้อ PSI ครับ นี่ครับชุดนี้ครับถ้าเราเจาะน็อต เจาะรูน็อตนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาใช้เอา A-hook นะครับมาวางทรงนี้ครับ ข้างบนก็จะเป็นตัว L feed นะครับเอาไว้ยึดรางเลียวครับ นี่ครับก็จะได้ทรงประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตัว A-hook นะครับ รับกับรอนคู่ได้ดีเลยนะครับ นี่ครับ mounting ยี่ห้อ PSI ครับทำมาสำเร็จครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมดนะครับเจ็ดแผงครับ แผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ ขั้นตอนนี้ครับ ถ้าเป็นขอเกี่ยวตัวปอปลาครับเราต้อง เจาะรูลงไปใหม่นะครับเพื่อให้เจอ เหล็กข้างล่างครับผม เจาะรูเสร็จนะครับนี่ครับข้างล่างก็จะเป็นเหล็กครับ นี่ครับยึดตรงเหล็กพอดีเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วแล้วก็ ใช้ พี ยู นะครับ ใส่ลงไปครับ กันน้ำรั่วน้ำซึมครับ นะครับใส่ พี ยู ครับ
เนาะ
นี่ครับ แล้วก็เอา A-hook นะครับยึดลงไปครับ
เฮ้ย ยาง
นี่ครับ นี่ครับแน่นหนาครับ ไม่มีหลุดแน่นอนครับข้างล่างนะครับเป็น พี ยู ครับ มียางรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ผมก็อุตส่าห์ถามว่ามันประหยัดก็ดีอ่ะ
นี่ครับ A-hook ครับ นะครับเรากำลังทำการยึดตัว A-hook นะครับเข้ากับตัว หลังคาลอนคู่ครับ นี่ครับเราต้องเจาะรูครับ เจาะให้โดนเหล็กครับ บนหลังคานะครับเราต้องนำแผ่นไม้มาวางครับ เพื่อเวลาเหยียบนะครับ หลังคาบ้านลูกค้าจะได้ไม่พังเสียหายนะครับถ้าเราไม่เอาไม้มาวางนะครับ รับรองว่าแตกแน่นอนครับหลังคาร้อนคู่ครับ นี่ครับเพื่อความปลอดภัยครับและรวดเร็วในการทำงานด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ ใส่ พี ยู นะครับทุกรูครับกันน้ำรั่วน้ำซึมครับ ที่เราทำใหม่นะครับไม่มีน้ำรั่วแน่นอนครับ เดี๋ยวบนหลังคาถ้ามีตรงไหนมีรูรั่วนะครับเราก็จะอุดให้ลูกค้าครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับยึด A-hook ครับบนหลังคาครับ นะครับถ้าเรายึด A-hook เสร็จนะครับเราก็จะทำการขึ้นรางนะครับ ติดตั้งราง เดียวนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการยึด A-hook นะครับบนหลังคา ร้อนคู่ครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการยึดรางนะครับรางเดียวครับ
เฮ้ยเลื่อนละเรียบร้อย
ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการยึดรางเดียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวไทยตัว L feed นะครับก็จะมีตัวล็อกครับ ขั้นตอนนี้ครับเรายึดรางเลียวเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับทั้งหมดเจ็ดแผงครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ นี่ครับชุดนี้ครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับเราก็เดินท่อนะครับ ชุดนี้ครับ เป็นท่อเหล็กครับ ตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อนะครับ ร้อยสายครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับเดินท่อเหล็กครับตัวนี้เป็นเฟกเหล็กกันน้ำครับ เดินลงไป ข้างล่างครับ นี่ครับ สายขั้วบวกครับ นี่ครับ ท่อเหล็กครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเดินท่อร้อยสายครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ เพื่อเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ นี่ครับต่อสายครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับเราต้องเข้าหัวตัวผู้ไว้นะครับ เพราะว่าจะได้เสียบเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่เป็นขั้วลบครับ นี่ครับ แล้วก็ย้ำหัวให้แน่นครับ แน่นหนาครับ เสร็จแล้วก็ใส่ หัว เอ็ม ซี โฟร์ เข้าไปครับ ดันให้แน่นครับ เสร็จแล้วก็ใส่ยางกันน้ำครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ เรามีที่ล็อกสายครับ นี่แน่นแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับเข้าขั้วลบครับเป็นตัวผู้ครับ ครับ ฝั่งนู้นเป็นขั้วบวกครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับเข้าหัวตัวเมียครับ เพราะว่าสายที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับจะเป็นตัวผู้นะครับ ทุกขั้นตอนครับต้องได้มาตรฐานครับ แน่นหนาครับ หัว เอ็ม ซี โฟร์ ก็ยี่ห้อ PSI นะครับเราใช้แผงยี่ห้อ PSI เหมือนกันครับ ก็จะเข้ากันได้ดีครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการเดินท่อร้อยสายนะครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปครับแล้วก็จะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ พร้อมจะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับตอนนี้ครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับก่อนจะขึ้นแผงนะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงโซลาร์เซลล์ก่อนทุกครั้งนะครับ แผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ จะได้ประมาณ สี่สิบห้าโวลต์ครับ นี่ครับเจ้าของบ้านมาให้กำลังใจด้วยครับ <laughs> คุณเฮียเล็กครับ ได้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าโวลต์ครับได้ครับ นะครับเราก็วัดทุกแผงนะครับ แผงนี้ได้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าโวลต์ครับนี่ครับเช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก่อนทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขึ้นมาแล้วครับแผงโซลาร์เซลล์ครับแผงที่หนึ่งครับ นี่ครับ วันนี้ติดตั้งทั้งหมดนะครับเจ็ดแผงครับ แผ่นที่สองครับขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ เราต่ออนุกรมกันนะครับทั้งหมดเจ็ดแผงครับ ตรงที่เราต่อขั้ว เอ็ม ซี โฟร์ เข้าหากันครับขั้วบวกต่อขั้วลบนะครับ ก็จะรัด cable tie ไว้ครับ ไม่ให้สายโซล่าแตะกับบนหลังคาครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานและความปลอดภัยนะครับ นี่ครับ แผ่นที่สี่ครับขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ครับตัวยึดระหว่างแผงครับตัว mid clamp ครับ นี่ตัว mid clamp ก็จะมีหมุดเล็กๆครับข้างใต้ครับ นี่ครับ นี่ครับตัวยึดระหว่างแผงแล้วก็จะใส่ลงไปครับ ปุ๊บก็ดันแผงเข้าไปชิดนะครับ เล็งระยะครับเล็งแนวครับ ครับตัว mid clamp ครับตัวยึดระหว่างแผงครับ จะมีหมุดเล็กๆนะครับ เพื่อสื่อถึงกันหมดนะครับเวลาเราต่อสายกาวนะครับ ขึ้นมาแล้วครับแผ่นที่เจ็ดของวันนี้ครับ ครบแล้วครับวันนี้ขึ้นมาทั้งหมดเจ็ดแผงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่ไปก้าวตรงเนี้ยตรงถึงตรงเนี้ยเออ สลับเนี่ยสลับนี่เอาอย่าอย่าดันมามันจะตก สลับมาได้นี่
นี่ครับแผ่นสุดท้ายครับก็จะมีตัวจบนะครับตัว end clamp ครับ นี่ครับยึดไว้ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราใส่แผงครบทั้งหมดเจ็ดแผงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการยึดสายกาวนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ตัวล็อกกาวครับ นี่ครับตัวล็อกสายกาวครับ นี่ก็จะมีหมุดเล็กๆนะครับนี่เอาไว้อยากลงรางครับ ตัวร่องนี่ก็เอาไว้เสียบสายนะครับ สายที่เราใช้ครับสายทองแดงเบอร์สิบนะครับ นี่ครับ เชื่อมต่อสายกาวนะครับเข้าตู้คอน sumer ครับ เพื่อเวลาไฟรั่วนะครับหรือว่ามีฟ้าผ่าไกลๆครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ เราใส่ทั้งแถวข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับมีสองแถวนะครับ แถวที่ยึดรางครับก็จะใส่ตัวล็อกกาวไว้ นี่ครับตัวนี้ครับ ตัวล็อกสายกาวนะครับ ก็จะมีหมุดเล็กๆนะครับเอาไว้อยากลงรางครับ ตัวนี้ก็จะเป็น N clamp ครับ มีหมุดเล็กๆเหมือนกันครับเอาไว้อยากลงที่รางครับ ตัวนี้ครับเอาไว้อยากลงที่แผงครับ นี่ครับ ทุกตัวนะครับ mounting ก็จะมีหมุดเล็กๆเหมือนกันนะครับ เพื่อให้ชุดกาวนะครับสื่อถึงกันหมดนะครับ นี่ครับชุดนี้ก็ จะลงกาวได้ครับเวลามีฟ้าผ่าหรือว่ามี ไฟรั่วลงอุปกรณ์นะครับ ปลอดภัยครับ นี่ครับตอนนี้เราทำการล็อกสายกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะลงไปทำการติดตั้งนะครับเดินท่อร้อยสายครับติดตั้งรางไวเวชุดควบคุมแล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับข้างล่างครับผม ขั้นตอนนี้ครับเราเข้ามาเดินท่อร้อยสายนะครับติดตั้งรางไวเวครับ ชุดควบคุมครับตัว combiner ก็ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้ครับอินเวอร์เตอร์ สามจุดสาม กิโลวัตต์ครับ นี่ครับเดินรางไวเวครับข้างในครับ ข้างนอกแล้วก็เดินท่อ อี เอ็ม ที ครับท่อเหล็กครับ
นะเนี่ยขี่มาคันนอง
นี่ครับด้านนอกครับ แต่ไม่โดนน้ำนะครับฝั่งนี้เป็นท่อ อี เอ็ม ที ครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับชุดนี้ เข้าตู้นะครับ combiner ชุดอินเวอร์เตอร์ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการทดสอบระบบนะครับ ก่อนที่เราจะเก็บงานนะครับจะปิดฝาครับ
ชุดถึงจากนี้ไปแล้วก็เบรกเกอร์
ตัวนี้ครับเป็นเบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี ครับส่วนกันฟ้า ดี ซี นะครับสายจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับลงมาตรงนี้ครับที่ฟิวส์ครับ ชุดนี้เบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ ครับ เอ ซี ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับชุดนี้เป็นเสิร์ชกันฟ้า เอ ซี ครับ ชุดสายกาวครับเราต่อเรียบร้อยครับผม นี่ครับ สายโซลาร์เซลล์ครับออกจากเบรกเกอร์นะครับชุด ดี ซี ครับเข้าอินเวอร์เตอร์ครับ ชุดนี้เป็นสาย เอ ซี ครับจากเบรกเกอร์ เอ ซี ครับตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi ครับตัวรับส่ง Wi-Fi ใช้ดูผ่านมือถือได้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับตัวนี้เป็น ซี ที กันย้อนครับเวลาผลิตไฟได้เกินครับก็จะไม่ย้อนไปที่การไฟฟ้านะครับเป็นมาตรฐานของการไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับห้ามมีไฟย้อนเข้าไปที่มิเตอร์นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับเราใส่ ซี ที ทุกหลังอยู่แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ทำการทดสอบระบบต่อไปครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการทดสอบระบบนะครับ ตอนนี้เวลาสามโมงครึ่งครับ ก็ผลิตไฟได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด วัตต์นะครับ นี่ครับ ลองทดสอบด้วยการเปิด ไมโครเวฟนะครับนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ นี่ครับก็ผลิตได้นะครับ ถ้าไมโครเวฟหยุดครับเนี่ยไฟฟ้าก็จะหยุดครับอันนี้ทดสอบกันย้อนครับ นี่ครับ ถ้าถ้าใช้ไฟน้อยก็จะผลิตน้อยนะครับ นี่ครับลองเปิดไมโครเวฟอีกทีครับ นี่ครับเราตอนนี้เราเปิดไมโครเวฟนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับก็จะผลิตไฟเท่าที่เราใช้งานเลยนะครับไม่มีไฟย้อนแน่นอนครับ เพราะว่าเรามี ซี ที กันย้อนตัวนี้ครับ นี่ครับตัวกันย้อนครับผม เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็จะทำการปิดฝารางครับปิดตู้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งนะครับฝารางครับแล้วก็ติดตั้งตู้ควบคุมครับตู้อินเวอร์เตอร์ครับ ชุดนี้นะครับ ระบบ on grid สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับช่วยลดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ สองพัน บาทนะครับ ที่บ้านเฮียเล็กนะครับเวิร์คลับแลนด์ครับ ขอบคุณเฮียเล็กครับที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับผมร้านข้าวมันไก่เฮียเล็กครับอร่อยมากครับ นี่ครับบริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็มครับยินดีให้บริการครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม ขอบคุณครับ